If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมไอตรีบายแกนแจ็คพอตนะท่านผู้ชม ก็อันนี้เลยอันดับแรกเลยนะผมเรามาดูกันดีกว่าว่าช่วงเวลานี้มีเกมอะไรกันบ้างนะครับก็อยู่กับ ADM เกมนะก็อยู่กัน23ถึงตี 1นะครับ2เกมนี้เลยน้องสาวทับกับเกมใหม่ครับผม โอ้โห ชื่อเกมอะไรหรอวะเนี่ย ตำนานแห่งเพอร์ซิอุสกับสาวถ้ำแน่นอนนะครับผมขอสาวถ้ำก่อนเลยแล้วกัน เอ้ยผิดเกมแต่ว่าเกมนี้ดี สับขาลอกไงปล่อยให้งง <laughs> ก็จะเล่นเขาถ้ำก่อนแต่ว่าขอเกมนี้เลยแล้วกันนะครับผม สับขาลอกแบบให้งงๆนะครับผมให้เกมมันงงให้เกมมัน error ให้แตกกันกระจุยกระจายกันไปเลยแล้วกันนะครับผม ก็มาเกมนี้เลยนะผมพกมา200จัดไปก่อน10ผลเพื่อน เออ แล้วกูหลอกมันเกินไปว่าเลยไม่แตก จะบอกไม่เล่นสาวถ้ำแต่เล่นเกมนี้กันบอกไอ้หลายใจไม่แตกแม่งเลยนะผม นั่นไง ลายกันคำนวณอยู่ในความวิบัติจังไรเหลือเกินจังหวะนี้ ไอ้หยาโบ๊ะเข้าไปจังหวะนี้ลูกคิวมา คิวมาแต่คิวบาร์ก็ไม่รู้ โชะโชะไปลูก เงียบเชียบ ไอ้หอยรอดเงียบเหลือเกิน เทอร์โบนี่คือไหลเป็นน้ำเลยจังหวะนี้ โชะโชะโอเคไห่มาเพื่อนไห่มาคูณ4คูณ4แล้วสะสมไปก่อน อุ้ย มาเฉยเสนอฟรีแรกมาแล้วผู้ชม โอ้โหเปโตซ่าโผล่มาสี่หน่วยกันเลยทีเดียวเชียว10หน10หน ติดใจเลยนะครับเกมนี้คือคูณมันโหดจริงๆนะท่านผู้ชม ถึงจะไม่มี feature ชื่อฟรีสปินนะครับแต่ว่าถ้าแตกนอกหรือแตกในนี่คือ คูณมันแบบ อลังการงานสร้างกันเลย ถ้าติดไหที่มีคูณ มีไหมไหที่มีคูณ เงียบจังวะโอเคครับผมมีคูณครับผมได้คูณ13จังหวะนี้โอ้โหไม่ติดคำนวณว่ะ ต้องรอให้มันติดคำนวณถึงจะได้คูณนะท่านผู้ชม ไม่ง่ายไม่ยาก แต่ก็เหมือนจะยาก <laughs> สรุปจะง่าย ง่ายหรือจะยากนะครับผม โอ้ยลูกคิวมา สวยเพื่อน 15.60 นะครับผมดอกสุดท้ายฮัลโหลเบบี โอ้โหอะไรวันนี้เพื่อนเกลือจัดประหลัดบอกกันเลยดอกแรกก็ปาไป34 บาทเลยนะผม ปาไปนี่คือแบบน้อยนะ น้อยจัด ยังไง ฮึบ โอ้โหเงียบ โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเพื่อน คือที่กูเงียบนี่คือมันเงียบจริงๆนะครับผมเงียบทั้งแบบโอ้โหอะไรวันนี้ถามจริงเพื่อนเลิฟ ยังไงครับ โอ้ไหมาไหมาครับผมขออีกหนึ่ง combo หนึ่ง combo มันจะติดคูณไงเพื่อนเอ่ยคูณ5บาท5บาท ลูกคิวมาครับผมสะสมคูณไปคูณ15จังหวะนี้ติดลูก A บวก Q ยังไงชักดาบโชว์ชักดาบโชว์หนึ่งทีได้ไหมลูกติดดาบเรียบร้อย135นะครับผมลูก A มาต่อโอ้โหสุดจริงสุดจัด มันต้องบัตรนั้นเลยลูกเอ๋ย เอาเรื่องว่ะ266นะครับดอกนี้ ที่พี่รอคอยและลอยคอ มา bet 3กันอีกบิดให้สุดแล้วมันอยู่ที่เขาเม็ดตูดกันเหมือนเดิม <laughs> อย่าเม็ดเลยเขาพูดเล่นนะครับพูดเล่นนะ เฮ้ย โอ้โหสามเสียน สามเสียนยังไงครับผมอ้าปากมาอ้าปากเหวออ้าปากกว้างแบบนี้ สวยดอกที่2ครับมันขึ้นง่ายแปลกๆหรือว่าจะไม่แตกหรือยังไง ย้ายไปเพื่อน คูณ9คูณไอมาอัศวินขี่ม้าขาวคูณ6สะสมคูณติด A ไป1ทีนะครับ 1.8 โอ้โห bet 3นี่มันแตกน้อยจริงนะครับน่าจะเพิ่ม bet สักนิด แต่ว่ากำลังเราน้อยเหลือเกินตอนนี้ มีแค่300ห้อยๆน้อยๆ เฮียยังไงเพื่อน ลูกเคมาคูณ5สะสมไปคูณ11เหลือไอ้6หมุน นะไม่มีปีทีท่าที่จะแตกกันเลยทีเดียวเชียวตอนนี้ อ้าย โอ้ my god โอ้โหน้องไว้ยังไงทรง A ทรงดีนะครับคูณ18มันต้องอย่างนั้นสิพี่ หมุนไป อีกสักดอกละกัน เม็ดโอ้โหอะไรวันนี้เพื่อนเอ่ย2ตาติดกันเลยนะผมแบบตอกย้ำความเจ็บปวดให้ชอกช้ำและกำใจกันเลยนะ28โอ้ my god เพิ่ม bet ดีกว่าไม่ไหวแล้วกู5บาทเลย ถ้ามันขึ้นก็ขอให้มันแบบขึ้นแบบแพงๆกันไปเลยแล้วกันนะผม เอาสิเพื่อนเอาสิเพื่อนยังไงครับโป๊ะไปหนึ่งที โชะโชะโชะหนึ่งดอก2ดอก3ดอกหมดหมดกว่าหมดอุ้ย bet 5 บาทครับผมขึ้นฟรีแล้วมาดูว่ามันจะแตกให้อีกหรือเปล่า หรือว่าจะเงียบเชียบอย่างกับป่าช้ากันเลยทีเดียวนะครับเมื่อกี้ ยังไงครับได้เหรียญวะได้เหรียญคูณ3เข้าไปสะสมไปคูณ6คูณ6ติดกาเดเตอร์บวก A บวก A แล้วยังไงตีอีกหนึ่งทีแล้วครับทรง A 2ซ้อน2ซับกันเลยทีเดียวเชียว สุดยอดกระเทียมเจียวกระเจียวทอดกันเลยเพื่อนเอ๋ย โจะ ลูกเอมาครับผมคูณ6คูณ6กันเลย แตกน้อยจังวะ โอ้โหทำไมมันเกลือจังวะเพื่อนเอ๋ยไม่เหมือนแตกวันแรกที่เราคุยกันเลยนะวันแรกนี่คือแตกดงแตกดีเหลือเกิน วันนี้ออกแนวรายกากแข็งแข็งโปกๆกะโหลกกะลาแล้วจังหวะนี้ลูกเอมาครับผมคูณ3เข้าไป คูณ19นี่กูคงไม่ได้ใช้ในชาตินี้นะครับผมติดไม่เกิน2คอมโบเลยกู คูณ23ไป2หมุนขอเหอะเพื่อนกูขอเหอะ โอ้โหช่องเดียวลูกเอเมื่อกี้ไอ้ย่า เม็ดกูว่าแล้วเกลืออีกแล้วขึ้นฟรีบอยแบบนี้ประจำเลยกูดวงเป็นอะไรวะเนี่ยเพื่อนวันนี้ สักนิดสักหน่อยวะ bet 10 บาทเลยมาหยอด bet กันดีกว่าเพื่อนหยอดน้ำเข้าท่วมกัน โชะ โชะไม่หนึ่ง ไม่โชะอะไรจังหวะนี้ดังโป๊ะมากกว่านะครับหัวกูเนี่ยแตกแล้วจังหวะนี้นะครับ เม็ดหัวเม็ด กลับมา200เท่าทุนเหมือนเดิม ยังไง รายการเหลือเกินวันนี้โอเคเหรียญทองมาครับผมจังหวะนี้ขออีก1คอมโบสวยครับผมติด1คอมโบมันจะไม่ได้คูณไงเพื่อนลูก A มาแถมคูณไปอีกเป็นคูณ23คูณ23ติดไหบวกคิวโอ้โห448จังหวะนี้ลูก A มาต่อเนื่องกันเลย อุ้ยเอาเรื่องจัดคูณ28เลยว่ะไปแบบขั้นสุดจริงๆนะครับดอกนี้534มา bet 30เลยเล่นโหดมันโกรธกันมาดีพื้นเอาซีแตกน้อยดีนะกูจัด bet สูงไปโชว์หนึ่งทีจังหวะนี้ติดดาบคู่ ขอโล่ได้ไหมดาบโล่นะแพงน่าดูนะท่านผู้ชม โชะ เฮ้ยให้เงินให้เงินให้เงินติดเคเฉยเคมาคูณ8เซมาเพื่อนเพื่อนเซมาเพื่อน โชะโชะ bet 30เป็นไงติดเฉยเลยจังหวะนี้ ขอแบบหลายๆได้ไหมแตกน้อยแต่เกินยมยิ้มมากเลยจังหวะนี้โอ้โห เฮ้ย3เสียนแล้วเมื่อกี้ โอ้ยกูว่าแล้วจังหวะมันได้ <coughs> เจ็บคอเลยกู เหมือนมันจะมานะครับเมื่อกี้มันโผล่มาหลายรอบแล้วไง2บ้าง3บ้างนะครับผมรอบนี้มา4เลย ขึ้นฟรี bet 30คำนวณหรือเปล่าวะถามจริงใจนะเหอะ <coughs> เจ็บคอ ขออภัยด้วยนะครับผม พูดมากทุกวัน ยังไงครับโอเคลูกคิวมาครับผมได้คูณ5สะสมโอ้ยสวยสวย ขอแบบคูณ20และติดคำนวณแบบ2แบบสัก 4-5 คอมโบนะครับผมบอกเลยว่าบันเทิงเริงลั่นแน่นอน วาบเข้าไปหนึ่งทีฝานเข้าไปลูกฝานเข้าไปลูกฝานต่อไหมไม่ต่อด้วย ไม่มีใครวิ่งไม้ผลัดต่อกันเลยทีเดียวเชียวโอเคให้มาครับผมได้คูณ15ไอ้ยาอะไรวันนี้เพื่อน ถามจริง ขึ้นฟรีมาเท่าไหร่วะ 3-4 รอบนี่คือเกลือทุกรอบเลยนะผู้ชม โอ้โหเก้าอี้ก็ดังเอียดอาร์ตเหลือเกิน <coughs> อันนี้มากดรัวๆแหละครับผมย้ายหัวมันร้อน ไอ้หยาลูกคิวมาเพื่อนสวยงามพระราม9พระราม8เฮ้ย ขอแบบขออีกขออีกลูกขออีกโอ้ยมันได้คูณ10แต่ไม่ติดคำนวณว่ะดอกที่2คือมันต้องได้2คอมโบอ่ะถึงได้คูณนะเพื่อนนะ ขอหน่อยเหอะโอ้โหเอาแข็งจัดพอวันนี้ ต้องนวดให้นิ่ม <coughs> ต้องนวดให้นิ่ม แต่ก็แหบเฉยกู โอเคไห่มาครับผมคูณไปอีกคูณไปอีกหนึ่งทีโอ้ยมันแตกน้อยยังเอาไป ให้ผลลด bet นี่นะเพื่อน bet 30มันไม่ได้พันนี้ละเพื่อนเอ๋ยพอเหลือ10 บาทแล้วมันก็แตกเฉย523นะครับกลับมาวนลูปนรกอีกแล้วกลับมา500อาจออาฉากันเลยอุ้ย ขึ้นบ่อยนะครับจริง บ่อยนี่มันดีหรือไม่ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะมันไม่ติดคำนวณกันเลยนะครับผม ไม่เหมือนโปรวันแรกกันเลยที่แตกโหดมันโกรธกันวันนี้คือแข่งแบบแข่งเลย โอเคได้อยู่นะผู้ชมมาคูณ15คูณ15ติดไฮติดไฮแล้วยังไงต่อเพื่อนเอ่ย142มาขอแบบไหลยาวๆไหลยาวๆจะจบจะสิ้นกันไหมวันนี้กูยังเหลือแบบยังได้แค่600กว่าบาทอยู่เลยเนี่ยขึ้นลงกันเค จระเข้บอกเกี่ยวเหี้ยอะไรกับกูนะครับ ย้ายอายอย่างไงครับแจกบ้างเหอะคูณอ่ะสวย ไม่สวยแล้ว1คอมโบเอง จะสวยหรือไม่สวยก็ไม่รู้จังหวะนี้กูไม่ได้เฮี้ยนอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยมันโอ้โหมันเกินไปไหมเพื่อนนะบางที แข่งเกิน ฟรีสปิน5ฟรีรอบ5รอบเลยไหม50หมุนนังคิดดูแล้วกัน5รอบเนี่ย5หรือ6รอบแล้ววันเนี้ย5รอบนี่แหละ คือแบบมันไม่แตกเลยเพื่อนมันไม่จ่ายกันเลยนะฟรีสปินเกมนี้ มึงดูเสียงวืดแล้วกัน ดังวืดดังวาดดังวืดดังวาดกันเลยมา เมต30ติดไหมมากู ยอดไปติด กูไม่ค่อยดีใจแล้วจริงๆนะติดบ่อยจัดเกินแต่ว่ามันไม่ติดคำนวณไม่จ่ายกันเลย <coughs> เจ็บคอเลยกู มาลุ้นดอกนี้แหละเอาดิเท่าไหร่ก็เอาขอสัก 2-3 พันก็ยังดีมาเพื่อน พอแล้วเริ่มเหนื่อยเนยเมื่อยนิ้วแล้วผมคงไม่ขึ้น 10K แล้วว่ะวันนี้โชะโชะไหมลูกโชะไปยังไงต่อขอคอมโบรัวๆไหลเรียงและเรียงลาย โอ้ยกาเดเตอร์นะครับผมมาคูณ12คูณ12แล้วยังไงต่อติด เหรียญนะครับผมเมื่อกี้โอ้โหดาบคู่มาคูณ5แถมเข้าไปคูณ17คูณ17ติดทรง A ทรง D คนเดิมของพี่ได้ให้ไป1ดอก มาว่ะมันเริ่มไหลแล้วมันเริ่มไหลแล้วเพื่อนมาเว้ยมาเว้ย688โอ้โห เอาว่ะมันเริ่มมาแล้วเพื่อน เรามาดูกันดีกว่ามันจะแถมอีกหรือเปล่า6หมุนนี้ ขอแบบจบแบบเท่ๆเลยไหมจบเท่ๆเลย 5K ขอ 5K พออะ หากไม่5ก็ขอ 10K ไปเลยนะครับผม <laughs> เหมือนจะโลภเหมือนจะโลภ เลิกลักแล้วหนึ่งโจ๊กเข้าไปโอ้โหโอเคเพื่อนติดไหติดไหแล้วยังไงต่อไหบวก K บวก A K J ไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดแสบตาเหลือเกินแสงมันเจแรงทะแยงตา เท่าไหร่เพื่อน 1,015นะครับผมโอเค ขาดอีกพันเดียวขาดอีกพันเดียว จ่ายหน่อยจ่ายหน่อยเพื่อนจ่ายหน่อยจ่ายหน่อย หมดกว่าหมดแหละหมด เอาแค่นี้ก็เอานะครับผมมันแข็งเหลือเกินนะครับผมโอ้โหถือว่าเอาไป1กะโหลกพอนวดเท่าไหร่ก็นวดไม่นิ่มสักทีนะครับแต่ก็ยังดีที่ได้มา 4K นะ เอาเป็นว่านะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับผมลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลยนะครับผมมา ก็คลิปนี้สรุปเกลือแต่ว่าแบบไม่ถึงกับหมดตูดนะท่านผู้ชมยังได้อยู่ อ่ะก็ขอลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปนี้ก็บ๊ายบาย